สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นอนกันหมดทุกคนเลยไปเนาะ มื้อนี้ดึกละนอนบ่หลับบ่ทันได้นั่น ปกติก็นอนก็หลับๆตื่นๆ จะเข้านอนแล้วแต่ก็ยังนอนไม่หลับ สวัสดีค่ะ มาทักทายกัน มื้อนี้ตั้งแต่ไปหาหมอมาเมื่อวานนี่เท่าเดือนนี่รู้สึกดีบ่ปวดคือเก่าจ้ะแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ขามันตึงเฮากินยาหลายขามันตึง ขามันตึงแบบมันบ่ปวดแต่มันตึงแล้วก็มันหนักไหมค่ะ กระดูกดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ เสียงกระดูกดังก็แก๊กก็แก๊กเพราะว่าขามันตึงมาก ขามันตึงมาก เสียงกระดูกดัง เวลาเดินเวลาเดินเวลานั่ง มันแข็งโป๊กแล้วก็กระดูกมันตึง มันไม่ปวดนะคะ วันนี้ไม่ปวดมากพอเดินได้อยู่ แต่ว่าขามันหนักมากแล้วหนักแล้วก็มันตึงเวลาเดินก็เหมือนกับลากขาไปด้วย มึงเด้อค่ะเด้อมึงหัวเข่า เข่ามันไข่มันแข็งค่ะหมองนี้มันแข็ง ดูเข่านะคะเนี่ยเข่ามันแข็งนี่แต่มันแข็งเวลาเอาลงอย่างนี้มันเหมือนกับกระดูกมันยังไม่เข้ากันมันดังก็แก๊กก็แก๊กเลยมันดังบ่มันดังก็แก๊กก็แก๊กอยู่เลยค่ะ กระดูกมันยังไม่เข้ากันเลยเพราะเราก็ทำก็ช่วยเอามือช่วยยกขึ้นมาก็นั่งอย่างนี้ ขามันตึงมาก แล้วก็บางทีเราก็นวด ฝ่าเท้าเอง นวดอย่างนี้นะคะ นวดเอาเอง นวดตลอดเลย นวดเรื่อยๆ บีออก นวดออก นวดฝ่าเท้าไหมจ๊ะ นวดฝ่าเท้า นวดเอง เพราะว่ามันฝ่าเท้ามันตึง มันเดิน มันเหยียบลงหมดเท้ายังน้ำหนักลงยังไม่หมด น้ำหนักลงยังไม่ได้หมดเลย เพราะว่ามันปวด มันตึง เราต้องช่วยตัวเอง เราต้องช่วยตัวเอง เราปวดเราก็นวดเอาเอง นวดเอาเอง สวัสดีค่ะ จ้าสิผู้ใดเคยเป็นบ่จ้านี่ แนะนำแหน่เด้อผู้ใดเคยเป็น มันเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่แข็ง ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ ตรงนี้ทำไมมันแข็งมากเลย มันแข็ง เอาประคบความร้อนก็ไม่ได้ พกผ้าร้อนมากก็ไม่ได้ ถ้าเอาผ้าร้อนไอ้ความร้อนมาประคบมันแฮ่งตึง มันแฮ่งแข็ง แข็งโป๊ก มันผ่าสองข้าง ข้างนี้แล้วก็ข้างนี้ แต่ว่าเราก็พยายามเดินมันก็เดินได้มั่ง แต่มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ จะให้ดูนะคะ เวลาเดิน จะหัดเดินโดยที่ไม่มีไม้ เออ ถ้าเดินเดินโดยที่ไม่มีไม้มันก็เดินไม่ได้ไกล เพราะว่าขามัน เหมือนกับไอ้นี่มันทิ่มขึ้นมาข้างบน เพราะว่ามันเดินเดินไกลยังไม่ได้ เหมือนเข่ามันยังกระดูกมันทิ่ม ทิ่มขึ้นมา มันแข็ง แค่นี้ก่อนนะคะเด้อ